สำหรับคนที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือราคาถูก ปลอดภัย ผมก็แนะนำนี่เลยครับ เรือจีโร่ครับ เพื่อนๆที่สนใจสามารถคลิกที่ลิงก์ด้านล่างเพื่อเข้าไปสอบถามราคาก่อนเติมได้เลยนะครับ เพราะราคาเนี่ยมันอาจจะมีเปลี่ยนแปลงขึ้นลงนะครับ ตามค่าเงินของแต่ละวันนะ แต่รับรองว่าถูกแน่นอนครับ โอ้ยซื่อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่DaNe Channel สวัสดีเราก็มาอยู่กับเกม 7บาปอย่างเช่นเคยนะครับก็สำหรับคลิปในวันนี้ครับผมก็จะมา PVP ในโหมดสามัญกันบ้างนะครับแน่นอนว่าตัวละครที่จะใช้เนี่ยยังคงเป็น Meliodas 2024 นะครับกับแก๊ง7บาปเพื่อนๆแต่ในรอบนี้ครับผมจะเปลี่ยนนิดนึงเพื่อนๆจากคลิปก่อนนะครับที่ผมเอา King ไป support รอบนี้เนี่ยผมจะเอา King มาลงสนามนะครับแต่แน่นอน King ที่มาเอาลงสนามเนี่ยก็ไม่ใช่ King แดงนะเพื่อนๆจะเป็นราชาภูตฮาร์เลควินนะครับส่วนบันเนี่ยก็จะเปลี่ยนเหมือนกันครับจากบันแสงกลายเป็นบันแล็กนาล็อกนะครับก็สำหรับทีมนี้นะครับจากที่ผมได้ลองเล่นมานะผมรู้สึกว่ามันเป็น combo ที่ลงตัวมากๆนะครับติดนิดนึงครับตรงที่ทีมนี้เนี่ยมันจะโหดขึ้นมากถ้าเราได้เริ่มก่อนนะครับเพราะฉะนั้นอาหารที่กินผมก็จะกินเป็นอาหารเพิ่มระดับทางต่อสู้นะ และตัวละคร support แต่ละตัวนะครับดัตเนี่ยเป็น damage หลักของทีมนะครับผมก็จะใช้เป็น sariel แดงนะครับส่วน King เปราะบางที่สุดนะครับตายง่ายที่สุดผมก็จะใช้เป็นทามิเอลแดงครับส่วนตัวที่3 merlin ผมเสริมความถึกด้วยป่านะครับเพราะว่าถ้าเราเอาป่ามาซับ merlin เนี่ยมันจะได้อัตราทนทานนะครับเพิ่มขึ้นอีก 24.6% นะแต่เอาจริงตรงนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถสับเปลี่ยนได้นะครับอีกตัวหนึ่งที่น่าสนใจก็คือลุงเทียนะเพราะว่าลุงเทียเนี่ยถ้าไปซับคอมไม่ระบุนะครับมันจะสามารถลิงก์พันธะขึ้นมาให้ได้นะครับแล้วพันธะของลุงเทียเนี่ยบอกเลยว่าโคตรดีเพื่อนๆเพราะมันจะช่วยเพิ่มป้องกัน critical นะครับของพวกพ้องที่กำหนดที่มีเอฟเฟกต์พันธะอยู่ได้ถึง 60% เลยครับแต่ที่ผมเลือกหยิบป่ามาเนี่ยเพราะว่าเวลาที่มันมีเกาะ King อยู่นะครับ combo กับป่าเนี่ยมันจะถึกกว่านะโอเคก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาลองทีมนี้กันเลยครับ มาครับ โอเคทีมแรกนะครับเราก็เจอทีม7บาปเหมือนกันเพื่อนๆแต่เขาจะเป็น King นะครับกับพี่บันนะก็สำหรับโอเคเรียบร้อยครับ <laughs> มาครับรอบนี้เรามาเจอทีมราชาเทพสูรนะครับ double ราชาเลยนะต้องเรียกว่าทีม double ราชาปะก็สำหรับเซตนี้เนี่ยคราวที่แล้วผมเล่นผิดนิดนึงเพื่อนๆคือถ้าเรามีการ์ดหมู่นะครับแล้วใช้การ์ดหมู่ทั้ง3รอบเนี่ยเราจะต้องใช้การ์ดดัตเนี่ยเป็นใบสุดท้ายนะใบที่3นะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะใช้เป็น King ก่อนนะครับ merlin แล้วก็ดัตครับ พอถ้าทำแบบนี้เนี่ยดัตจะสามารถเก็บ stack นะครับได้ตั้งแต่ turn แรกนะ โอเค เดี๋ยวลองดูครับ แปะเข้าไปครับโอ้โหดู โคตรแรงนะ <laughs> เรียบร้อยครับเอโทรซ่ายืนไม่ไหวนะครับเข่าอ่อนไปแล้วหนึ่งนาย เดี๋ยวข้างหลังเขาใช้เป็นทริสตันเหรอเนี่ยไม่ค่อยเห็นนะครับคนที่เล่นทีมราชาเทพอสูร แล้วใช้ทริสตันเป็นตัว sup เนี่ย โอเคเขาเล่นคิงเลยนะครับแต่คิงเรามีทามิเอลแดงเพื่อนๆ หวดมา ไปครับ เดี๋ยวเราจะปิดเกมให้เขาเองก็มาครับเดี๋ยวผมน่าจะเก็บราชาเทพอสูรก่อนนะ เอาไงดีคิงคิง แล้วก็หวดไปเลยไปครับ โอ้โหไม่ตาย ไม่เป็นไร อ่ะโอเคมา ศัตรูเขามีปลดบัฟนะแต่ว่าเรามีกลางโล่เพื่อนๆผมว่ามันน่าจะหักล้างกันได้อยู่นะครับตรงนี้ โอ้โหไหวอยู่ครับไหวอยู่ เฮ้ยเดี๋ยวสองที โอเคมันแรงแค่ทีแรกนะครับสบายๆมา ของเราก็ปลดโหมดแล้วนะ เดี๋ยวเราต้องจัดเต็มเลยครับช็อตนี้ ไหวไหมเอาจริงผมกลัวไม่ตายมากเลยอ่ะหวดไปครับ โอเคครับ <laughs> กังวลไปเองนะครับเรียบร้อย โอเค ก็มาครับรอบนี้เรายังคงอยู่กับทีมราชา double ราชาเทพอสูรนะครับ ก็มา step การเล่นเหมือนเดิมนะครับ King 1 merlin 1นะครับแล้วก็พี่ดัตครับไป บอกเลยว่าถ้าใช้แบบนี้เนี่ยคือดัตมันถึกขึ้นเยอะมากเพื่อนๆมันจะเพิ่มโอกาสรอดตายนะครับถ้าเราไม่ใส่พวกทามิเอลแดงมาซับนะ โอเคแปะไปครับโอ้โหดูเอเทโรซ่ายังไงก็ยืนไม่ไหวอ่ะจริงๆแล้วการ์ดเราสวยด้วยนะครับในมือพี่ดัต2ใบนะ โหดมาก ไม่เจ็บมากครับไม่เจ็บมาก โอเค เขาแปะแบบนี้เข้า turn เรานี่ยิ้มเลยนะครับ ไปครับ มาเดี๋ยวเราต้องเก็บพี่ดัตนะ ก็เดี๋ยวผมใช้นี่เราปลดโหมดแล้วด้วยนะ ใช้เป็นคิงนะครับคิง merlin แล้วก็พี่ดัตไปครับ คือผมควรหมัดตรงจะดีกว่าอ่ะไม่เป็นไร แบบนี้ก็ได้ครับ ตายไหม อิมเพล โอเค เรียบร้อยครับโอ้โหโคตรแรงนะจริงๆคือ stat ทีมเรามันเวอร์มันถึกนะครับแล้วก็แรงด้วยนะ เรียบร้อยครับ ก็มาครับตาสุดท้ายนะครับเรามาเจอทีมไม่ระบุแล้วเพื่อนๆเอาจริงไม่ระบุนี้เราอาจจะแพ้ทางก็ได้นะเพราะว่าเราต้องตีหมู่นะครับแล้วดูดัดผมนี่โดนกีเลนมาร์กด้วยนะ โอ้โหอาจจะหยาบได้เลยนะครับแบบนี้ใช่ไหมครับ King merlin แล้วก็ดัดยังไงก็ต้อง step เนี่ยผมว่าไป โอเค เท่าไหร่ เกือบตายนะครับแต่ไม่ตายนะได้อยู่ได้อยู่ทีมเขาไม่มีลุงเทียนะครับ น่าจะไม่มีปัญหาอะไรพอเข้า turn เนี่ยเราสามารถกดตั้งท่าได้ด้วยนะ บอกเลยว่าตัวที่เอามาเคาน์เตอร์ดัตเนี่ยต้องไม่ใช่ตัวตั้งท่าเพื่อนๆ มาครับเรียบร้อยนะครับไปผมส่งแขกเลยไหม ไปเลยครับบินแน่นอน แล้วก็อีกตัวหนึ่งเหรอ อีกตัวหนึ่ง หรือผมควรแยก2ใบผมแบบนี้ดีกว่าแบบนี้ครับ ต่อย2ที โอเคเอาจริงเรียงผิดนะ <laughs> แต่มันไม่มีให้กดยกเลิกมันต้องเป็นดัตนะครับ อ้าวอ๋อมันล็อกกีเลนี่ว่าผมลืม โอ้โหหยาบเลยแบบนี้ แบบนี้คือหยาบครับลืมเฉยเลย โอ้โหคิงผมบินคิงผมบิน เรียบร้อย กำโคตรโคตร ลืมเฉยเลยกิเลนมันล็อกดัตผมนะโอ้โหเมื่อกี้ก็พูดไปแล้วนะครับ เอาจริงเรื่องพวกนี้มันเกิดขึ้นได้ตลอดเวลานะครับเราแค่ต้องหาทางแก้ไขเฉพาะหน้าไปเรื่อยๆนะ โหดมาโหดมา โอ้ยเดี๋ยว เขาโดนเลือดไหลจะตายเนี่ย <laughs> โคตรเจ็บ ก็ตอนนี้ผมมี2 stack นะครับ3 stack ไม่ได้ดิถ้างั้นต้องหวดเข้าไปเลยนะตายไหมเนี่ย ผมแบบนี้แล้วกัน ผมว่าอาจจะตายได้อยู่ไปครับลองดู merlin คงไม่ตายหรอกมั้ง โอเคเรียบร้อยสวยนะครับ merlin นี่เก็บให้เลย ไป2นะครับ เรียบร้อยครับยกแผงนะ บอกตรงนะครับไม่คิดว่า merlin ตัวนี้เนี่ยจะได้กลับมาสู่สนามอีกครั้งเลยนะ แล้วประเด็นคือกลับมาในแบบไม่ใช่คอมเผ่าไม่ระบุด้วยเพื่อนๆกลับมาในนาม7บาปนะครับ ก็ไปครับปิดเกม Impulse เรียบร้อย โอเคครับ ก็สำหรับคลิป PVP ในวันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับ กับทีม 7บาป 2024 นะครับนำทีมโดยเมลิวดัสปีใหม่นะ ก็สำหรับใครที่มีทีมนี้อยู่นะครับ ถ้าเพื่อนๆจะเล่นเนี่ย อย่างที่บอกไปนะครับ พยายามดันค่าพลังให้สูงที่สุดครับ เพราะทีมนี้ถ้าได้เปิดก่อนเนี่ย มันคือได้เปรียบโคตรๆแบบโคตรๆจริงๆนะ ที่สำคัญราชาภูตฮาร์เลควินนะครับ มาเล่น combo กับดัตกับ merlin นี้เป็นอะไรที่ลงตัวเหมือนกันนะครับ แล้วเดี๋ยวอาทิตย์หน้าเนี่ยเราต้องมารอดูกันว่าราชาภูตฮาร์เลควินสีเขียวตัวใหม่ที่จะเข้ามาเนี่ย มันจะมาทำหน้าที่แทนกันได้หรือเปล่านะครับ เผลอๆไม่แน่ราชาภูตฮาร์เลควินตัวใหม่เนี่ยมันอาจจะเป็นตัวที่ไว้ใช้เล่นทีมเปิดหลังก็เป็นไปได้นะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับเดี๋ยวผมเอาไว้เท่านี้แล้วกันถ้าเกิดใครชอบนะครับอย่าลืมกดไลค์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กันด้วยแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อนแล้วเจอกันสวัสดีครับ
さざ波の音に癒されてく奇跡を運ぶ風の音、時を閉じ込めて。シャイニングスター綴れば夢に眠る幻が。